สวัสดีจ้าวันนี้โบสิมาแชร์ประสบการณ์นะครับผักบุ้งฝรั่งหรือเรียกอีกชื่อนึงว่าเอ่อหน่อไม้ญี่ปุ่นโบจะมาบอกวิธีการปอกนะคะถ้าใครอยากจะปอกเปลือกง่ายๆนะคะให้เอาไปตากแดดถ้ามีแดดตากแดดหนึ่งถึงสองถึงสามชั่วโมงก็แล้วแต่แต่ถ้าไปตากแดดมันแห้งมันจะปอกง่ายจ้ะแต่โบบ่เฮ็ดจังซั่นจ้ะโบเอาไปอบอบหนึ่งถึงสองนาทีใส่หลายจังสิสองนาทีจ้ะอย่าเกินสามมันสิ มันสิเป็นจังซี่จ้ะ สุกเลยจ้ะสิปอกให้เบิ่งนะจ้ะมันง่ายมากพี่น้องเบิ่ง จูดนี่จ้ะ นี่มันจะปอกง่ายมากพี่น้องม้วนแห้งจ้ะยังไม่อบยังไม่ตากแดด มันก็เนี่ยขาดจ้ะ ขาด มันก็ต้องค่อยๆแบบนี้ เห็นบ่เนื้อมันเนื้อมันบ่เนียน มันมันไม่มันไม่ขึ้นไปมันจนสุดนะจ๊ะเนี่ยมันจะปอกยากแล้วก็ต้องนั่งเนี่ยขาด ขาดแล้วก็ต้องมานั่งลอกให้มันเสร็จ โอเคเรามาแชร์ประสบการณ์นะจ๊ะให้กับคนที่ชอบกินแกงเทโพนะคะเขาจะเอาไปเฮ็ดแกงเทโพเอาไปเฮ็ดแกงส้มนะจ๊ะนี่เอามาลอกให้ดูนะจ๊ะวิธีการลอกแชร์ไปแชร์ไปให้ผู้ที่ว่ามักกินผักบุ้งฝรั่งนะจ๊ะหรือหน่อไม้ญี่ปุ่นนะจ๊ะสิได้บ่ต้องปวดหลังจ้า